กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม inazuma eleven go Chrono Stone 2013 กันนะครับผม เดี๋ยวเปลี่ยนบรรยากาศการเล่นเกมกันบ้างผมจะมาสอน ปุ่มต่างๆแล้วกัน ว่ามันควบคุมหรือว่าอะไรกันยังไงนะครับ เราไปเริ่มกันเลยดีกว่าอันดับแรกนะครับปุ่ม
遊びたいモードを選ぼう。
ASDW นี่มันจะ เลื่อนเขาเรียกว่าอะไรเลื่อนไอลูกศรนะไอลูกศรที่มันเป็นมืออยู่อะ อันนี้ก็จะเป็นโหมดที่เล่นกัน เล่นคือกดเข้าไปเล่นปกติอย่างนี้ครับ เป็นทีมฟรีให้เล่นอย่างเงี้ย ครับผมกดคลิกซ้ายนะครับเข้าไปคลิกขวาก็จะเป็นออกนะครับ
参加するチームを選ぼう。
แล้วก็กด W หรือ S เลื่อนไปนะครับ แล้วกดคลิกซ้ายคลิกขวานะครับ เหมือนเดิมนะครับผม
遊びたいモードを選ぼう。
อันนี้น่าจะเป็นโหมดเนื้อเรื่องครับ ส่วนพวกนี้ผมก็ไม่แน่ใจเท่าไหร่นะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมไปสอนเล่นกันในเกมดีกว่า เริ่มมาปุ๊บพร้อมเป็นหน้านี้นะครับให้ทุกคนกด
参加するチームを選ぼう。
เลื่อนฝั่งอย่างนี้นะว่าจะอยู่ฝั่งไหนอะไรเงี้ย แล้วกดคลิกไปครับ คลิกซ้ายครับ
対戦するチームを選ぼう。
เมาส์ซ้ายแล้วก็มันจะมีทีมให้เลือกนะครับ ถ้าผู้ชมชอบทีมไหนก็เลือกเอาเลยครับ แต่ละทีมก็จะมีท่ามีพลังต่างกันนะครับ แล้วก็โล่เนี่ยท่านผู้ชมเห็นทีมด้านล่างไหมครับ
オリジナルチームを選択すれば
โล่ตรงเนี่ยมันจะเป็นความเขาเรียกว่าอะไรอะความแข็งแกร่งของทีมนั้นนะ
部室で育てたチームが使えるぞ。
อันนี้ก็3โล่เลยนะครับ3ดาวอย่างเงี้ย อันนี้ก็4ดาว4ดาวอย่างเงี้ย3 ดาว
ユニフォームのホームアウェイも決められるぞ。
4 ดาว2 ดาวอย่างเงี้ยครับ5ดาวอย่างเงี้ย แต่ผมมีทีมของผมอยู่แล้วนะ เดี๋ยวผมจะเอามาปุ๊บ แล้วก็เลือกมา แล้วก็สู้กับLegend Japan เลยดีกว่า หรือจะLegend Japan ไปครับ กดคลิก ไปครับผม ปึ๊บ
さあ、試合前の準備だ。
เสร็จแล้วมาหน้านี้นะครับการจะกดเริ่มเกมคือกดตัว E นะครับผม แล้วก็กดคลิกซ้าย
試合の設定をしよう。
แล้วมันก็จะให้เลือกด่านนะครับ อันนี้ก็สุ่มๆไปแล้วกันเนาะ เลือกด่านสุ่มไปก็กดคลิกไปฮะ แล้วกดคลิกซ้ายอีกทีฮะ อันนี้คือยกเลิก เราเลื่อนลงมาเปลี่ยนผู้บรรยายได้ครับ ผู้บรรยายมี2คน ผมก็จะเอาไว้แว่นนี่แหละ ปึ๊บ ไปเลย พร้อมเตะแล้ว โอ้ มาเจอกันในโรงเรียนไลมงนะครับ
試合開始だ。
น่าจะเป็นโรงเรียนไลมงภาคโกนะ
さあ、緊張のキックオフです。熱い戦いを見せてくれるのか。
โอเค เริ่มมานะครับ กดคลิกซ้ายเขี่ยปุ๊บ
実況は佐久間啓太でお送りします。
กดคลิกซ้ายค้างก็คือการโยนบอลนะ คลิกซ้ายก็คือส่ง
俺に乗れねえ波はねえ。
แล้วเราก็หันไปตามตัวที่เราจะส่งนะ
はっ、
ปึ๊บ อย่างนี้ ปึ๊บ กดคลิกขวาคือชาร์จพลังนะครับ
両者とも一歩も譲らない。
ชาร์จพลังเวลายิงได้นะครับ
守るぞ。
คลิกซ้ายคือกระแทกนะครับ เดี๋ยวเริ่มไปเร็วแล้ว คลิกซ้ายคือกระแทกนะครับเมื่อกี้ เวลาเราตั้งรับนะคลิกขวามันจะเป็นสไลด์ครับแล้วก็เราก็ส่งไปครับ
両者とも一歩も譲らない。
คุณผู้ชมจะเห็นหลอดพลังด้านล่างครับที่มันเป็นสายฟ้าคลิกขวาคือมันจะชาร์จท่ายิงครับแล้วมันก็จะชาร์จไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเรามันก็จะเป็นเลเวลไฟนะครับ1
両者とも一歩も譲らない。
2 3อย่างเงี้ย ถ้าสมมติว่ามีท่า ถ้าสมมติว่ามีท่าประสานนะครับเราก็ต้องชาร์จนานกว่าเราก็ต้องรอเพื่อนวิ่งมานะครับ
両者とも一歩も譲らない。
วิ่งมาดิ ผมไม่น่าจะได้ใส่ท่าประสานมางั้นยิงเลยแล้วกันนะครับ กดปล่อยมันก็จะยิงนะครับคลิกขวาค้างไว้ปล่อยมันก็จะยิง ไป ปึ๊บ
強烈な必殺シュート。
โอ้โดนกันนะชิบหายแล้ว Deep Jungle ไม่น่าผ่านนะ
これは止められない。
เอ้ย โอ้ยผมกดซ้ำไม่ทัน เอ็นโด
キーパー止めた。
อะไรนะ คอนคุณทำอะไรอะ แล้วเวลาเราตั้งรับนะครับเราสไลด์กดที่ขวาสไลด์ได้หรือกดเมาส์ลูกกิ้งเมาส์ตรงกลางนะครับมันจะเป็นการใช้ท่าป้องกันนะครับ ถ้าพลังหลอดสายฟ้าเราเต็มนะครับผม เราแยกมาได้แล้วส่งให้โกเอนจิฮะ ชาร์จ ผมไม่รู้กด shift เป็นการ speed บอลอย่างนี้นะครับอ้าวจะสู้เหรอ เราสามารถกดสู้ได้นะครับโดยการกดเมาส์ตรงกลางแล้วกดคลิกซ้ายเมื่อจะเป็นการสู้นะครับถ้าเรามีท่าอยู่ แต่นี่คือแพ้นะครับมันก็จะดวลกันว่าท่าไหนแข็งแกร่งกว่า ปึ๊บ เรายังไม่ตีขึ้นนำเลย เดี๋ยว มีตัวไหนยิงได้ไหมเนี่ย โอเคกวนจียิงได้ กวนจีนี่จะ
両者とも一歩も譲らない。
ผมใส่ท่าไอ้นั่นไป Maximum Fire น่าจะแรงพอสมควรอันนี้คือท่าประสานเอ้า ไม่ได้โชว์เลย กด shift พร้อมคลิกซ้ายกด
両者と
shift
ボールがタッチを割りました。
เอ้ยกด shift พร้อม control
さあコーナーキックのチャンスです。
เดี๋ยว เริ่มไปเร็วแล้วกด shift พร้อม control นะครับมันจะเป็นการเปิดโหมดนะครับไฟ คุณผู้ชมจะเห็น ซ้ายบนมันจะเป็นไฟถ้าสมมุติว่าไฟมันเต็มอ่ะ ไฟมันเต็มมันก็จะสามารถ
両者とも一歩も譲らない。
ใช้แบบเมื่อกี้ได้นะครับอันนี้คือ ท่าประสาน Wonder Rabbit ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เอาไม่ใช่ <laughs> กูต้าครับ แล้วก็เวลาเราใช้ร่างอวตารนะครับมันจะมีด้านขวาที่มันเป็น power up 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 อยู่อะถ้าเรากดคลิกซ้ายคลิกขวาไปเรื่อยมันจะเพิ่มความแรงได้นะครับ God Hand V ก็รับไม่ได้มาดิ
先制点が決まった。
ติดอาวุธเลยนะเว้ย
inazuma レジェンドジャパンのキックオフで試合再開です。
มา ต่อเลยฮะ
さあ追いつけるか。
ปึ๊บ ทีนี้วิธีการ mix and match นะครับถ้าผู้ชมยังไม่ได้ปรับอะไรมันน่าจะกดลงนะครับกดลูกศรลงนะครับ เนี่ยครับมันก็จะ mix and match มา
両者とも調子が良さそうです。
ปึ๊บ ถ้าปล่อยมันก็จะ mix and match นะครับ คอนโซล อะไรไม่รู้ <laughs> แล้วมิกซิแม็กจะยิงได้ฟรีฟรีเลยครับ3 ครั้ง สู้ครับทำไม เราชนะ อันนี้คือเราสู้ชนะนะครับ
オリンポスハーモニー。
กดลูกกิ้งตรงกลางนะครับ แล้วกดคลิกซ้ายเป็นการสู้นะครับ
これは止められない。
ปึ๊บมา ชาร์จต่อฮะ ปึ๊บยิงเลย มาแล้วครับถ้ายิง
強烈な必殺シュート。
มันสามารถกดซ้ำได้นะครับถ้ามีคนอยู่ด้านหน้าครับเราสามารถกดคลิกซ้ายซ้ำได้มันก็จะเป็นภาพสโลว์มาให้จริงๆผมไม่น่าซ้ำนะเพราะว่า
シュートチェンジ。
คุณผู้ชมนะครับถ้าสมมุติว่าเราเตะท่าเลเวล3แล้วเราไปซ้ำท่าเลเวล2มันอาจจะเบาลงได้นะครับ
決まった。
แต่ถ้าซ้ำกันหลายๆคนเนี่ยมันก็จะทำให้ท่าแรงขึ้นแรงขึ้นเรื่อยๆได้เหมือนกันนะครับ
よし、決まったね。稲妻レジェンドジャパンのキックオフで試合再開です。
เห็นไหม สไลด์ฮะ เอ้ยไม่โอ้จบละ โดนแย่งฮะ
スノーエンジェル。
มันเรียกลำดอน แข่งไปดิ เดี๋ยวเราจะลองให้เขายิงดูบ้างนะครับ มันสามารถยิงธรรมดาได้ด้วยนะทุกคนเนี่ยอย่างเงี้ย ก็รับได้สบายฮะ ไหนล่ะ
気持ちいいね。
โอเคเราสามารถใช้ท่าได้อีกครั้งหนึ่งครับ ปึ๊บ ยิงเลยละกัน ยังรอ ไปแล้ว
凄まじい威力だ。
น่าจะเข้านะ โอ้ก็อดแฮนวีไม่น่าเข้าแล้วครับท่านผู้ชม ว่าแล้วก็อดแฮนวีมัน เหนียวมากครับอ๋อผมลงเปิดโหมด
さあ前半終了目前、行くぞ。
อ๋อมันเปิดโหมดไม่ใช่ผมเปิดโหมดให้มันยิงอะ ฮึบ วายุระเบิดเพลิงทำไมมันยิงไม่เข้าเนี่ย
強烈な必殺シュート。
เราก็รับได้นะครับ เราดูถูกดีกว่า
止めてみせ
มาดิ
ゴッドハン
ก็อต แฮน ก็ดูถูกอะครับ ฟิลไหมนี่ไงรับได้เอ็นโดตอนโต
キーパーナイスセーブだ。
TP ด้านล่างนี่คือถ้าเราใช้ท่ามันก็จะลดลงไปเรื่อยๆนะครับ
なかなか面白いな。
แต่ว่าที่ไม่ลดเมื่อกี้มันเป็นเฉพาะโกนะครับถ้าสายฟ้าด้านล่างมันเต็มอ่ะทุกคน
進藤、見るべきはチーム全体の流れだ。
สายฟ้าด้านล่างมันเต็มเหมือนตอนชาร์จอ่ะโกมันจะไม่ลดนะครับแต่ว่าถ้าเป็นท่ายิงมันก็จะลดอยู่นะครับ
気持ちいいね。
อันนี้ผมจะใช้ท่าประสานสารคนให้ดูนะ
ロスタイムに入りました。
มาเร็ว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  รอโอ้ได้แล้วอ่ะเมื่อกี้
いいリズムだ。全力でいけ。
มา
よし。
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่า มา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 เร็ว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 โอ้โหโดนแย่งอีกแล้ว ไม่ใช้ท่าลาเดโซน
鉄壁のここで前半終了のホイッスル。
หมดเวลาครึ่งแรกครับ
後半戦
เปลี่ยนเข้านะ
始まりました。まだまだ勝負の行方は分かりません。
ก็มาดิวะ เฮ้ยแย่งไม่ได้ ชิบหายแล้ว ไม่มีฟาวไม่มีฟาว อ้าว บางทีเรากระแทกธรรมดาก็ได้นะมันก็แย่งบอลได้แล้ว เดี๋ยวให้เขายิงให้เขายิง โอ้โหหน้าโกเลยเหรอ ชิบหายแล้ว ผมดาบดาวโล มันแรงนะแล้วแม่งยิงใกล้ๆด้วย ก็อดแฮนวีดิรอยเหี้ยอะไรอ่ะ ก็อดแฮนวีรับได้ไหม รับได้อยู่ฮะ ผมไปอัปเกรดมานะครับถ้าหมดเนื้อเรื่องตัวละครเราสามารถอัปเกรดได้ เอ้ยอย่าใกล้อย่าใกล้อย่ามาใกล้อย่ามาใกล้ ท่าเวล3วิ่งมาไหม มาแล้วกับเทนมะนี่คือท่าประสานนะครับ อาคีสราตันดับเบิลไร ปุ๊บวายาโตเนโดดับเบิล ไปแล้ว รับไม่ได้หรอกก้อนแฮนวีปิวไป ซุป
決まった
โดนไปดิ
好き放し
TP ก็จะลดครับเห็นไหม ถ้าเรารับไม่ได้ TP ก็จะลดนะยกเว้นว่าหลอดสายฟ้ามันจะเต็มมันก็จะไม่ลดนะ
稲妻レジェンドジャパンのキックオフで試合再開です。
แต่ว่าถ้าเป็นการยิงมันลดอยู่แล้วนะครับ เรายังไม่ได้ mix เอ้ยเราสามารถ mix max สกัดได้นะแต่ผมอยากให้มันยิงอ่ะตอนนี้ผมยังไม่อยากโชว์ เอาว่ะ ปฐมภูมิในตำนานนะ แวว
凄まじい威力だ。
ก็อดแฮนวีเลย ไม่ผ่านหรอก ฮึบ โกโตฮันโต รับได้เหนียวจัดๆครับเอ็นโด เดี๋ยวเรามาลองดูท่าประสาน ใครวิ่งมา สามคน
一方的な試合になってきました。
ลาเตโซน มาแล้ว ฮึบ ลาเตโซน โอ้ยอันนี้โดนบล็อกฮะ Atlantic Wall ชิบหายแล้วผ่านไหมมันผ่านอยู่แล้วนะแต่ว่าลูกมันจะเบาลงนะโกก็จะรับได้ นั่น โอ้รับได้แล้วอย่างนี้ มันไม่ได้แรงขนาดนั้นนะลูกนี้โอ้โห เหนื่อยฟรีเลย ไม่เป็นไรฮะเรามีมิสซิแม็กครับเดี๋ยวเราไปยำต่อ เออ เอาชิบหายแล้ว
今だ。
อ๋อโดนแย่ง ฮึบ
スノーエンジェル。
โนเอ็งเจอ ไม่นะ อะไรทำอะไรได้ยิงไปดิ เดี๋ยวไป เอ้ย มันก็จะมีท่าโอ้ย กำลังอธิบายเลยมันก็จะมีท่าที่ยิงไกลแล้วยิงไกลและแรงกับยิงใกล้และแรงอยู่นะครับ ถ้ายิงไกลก็จะเบาลงอะไรเงี้ย อึ๊บ ระเบิดนะฮะพวกเมื่อกี้ก็จะโดนนะครับ วุ้ม คนที่อยู่ใกล้ก็จะกระเด็นนะครับ มันมีท่ายิงไหมผมลืมแล้วเฟรมมีท่ายิงไหม ไม่มีอ่ะต้องมีท่าประสานชิบหายแล้วเอาไงดี
行くぜよ。
รับ
お前ら
สวย
遅れるな。
อยากย้ำอ่ะ Maximum Fire ไปแล้ว
止めて
รับไม่ได้หรอกบอกเลย กอดแทน ปิวไปซะเฮ้ย
キーパーナイス
ท่านี้ของโกเอ็นจิมันแรงมากนะ เดี๋ยวกูว่าไม่ใช่ละผมว่าไม่ใช่แล้วทุกคน โอ้โหโดน โดนแย่ง ชื่อว่าอะไร ผมจำไม่ได้ อยากให้ยิงอยากให้ยิงอยากให้ยิงปล่อยฮะปล่อยฮะควรจะให้ยิง เอ้ยหรือจะยิงกลับยิงกลับ ยิงกลับก็ได้ อือหือ ดีเอิร์ธไปเนี่ยไม่ใช่ฮะท่าอะไรอะ ยิงกลับยิงกลับ ยิงกลับไม่ทัน มันสามารถยิงสวนกลับได้ด้วยนะ โอ้โหท่านี้มันแรงขนาดนั้นเลย
君も風になりなよ。
ชิบหายแล้ว
さあキックオフで試合再開です。
เดี๋ยวผมย้ำคืนเดี๋ยวผมย้ำคืน อึ๊บ
今だ行くぞ
มิกซ์แม็กสามารถสกัด ไอ้นี่นะ power ได้นะไอ้ที่มันกดมา เห็นไหม
調子が良さそうです。
ไปฮะ เฮ้ยเอามาดิ เอ้า ธนาแพ้ได้ไงอ๋อมันใช้ท่าดิฟจังเกิลมันใช้เสียงเกมนี้มันคิดอย่างนั้นถ้ายิ่งท่าสกัดใช้คนเยอะเท่าไหร่มันก็จะยิ่งแข็งแกร่งเท่านั้นนะ
まさに鉄壁のディフェンス。
今ならいける。
มาดิ กวนจิ มันไม่ฟิตว่ะเอ้า
面白くなってきたな。さあ後半終了も
เร็วเร็วเร็ว
このまま終わってしまうのでしょうか。
แย่งบอลมา วันเดอร์ทรัพ
ここは止めた。
อึบ มาเม็กซ์แม็ก เม็กซ์แม็กสกัดไว้ เม็กซ์แม็กอาร์เธอร์ฮะ อาร์เธอร์ บุ้ม แล้วก็ต่อด้วยท่ายิงมักวินเลย
凄まじい威力だ。
เอ้ย มันรับไม่ได้หรอกเองอะ ลูกยิงเทวะแล้วเว้ย โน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 กระเด็นไปดีครั
突き放した。
บ
みんなで取った1点だ。
稲妻レジェンドジャパンのキックオフで試合再開です。
ไม่รอดหรอก
さあ追いつけるか。
4-1 4-1ไปแย่งมา ฟึบ วันเดอร์ทรัพ ปึ๊บ
ここは止めた。
ยิงได้อีกฮะ เหนื่อยแล้วมันมีเหนื่อยด้วยนะครับโอ้ยแย่งบอลมา แย่งบอลมา ว้าว ไปวันเดอร์ทรัพ อีกรอบ
まさに鉄壁のディフェンス。
โอ้โห แอตแลนติกวอล ไม่ยอมกันเลยจริงๆ
ここは止めた。
ไงดีเอ้ย ยิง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 ให้ยิงให้ยิง ยิงกลับยิงกลับยิงกลับ
さあロスタイムに入りました。
ยิงกลับฮะเราจะเอา อะไรนะ นั่นแหละ กวนจียิงกลับ
強烈な必殺シュート。
แม่งเอ้ยชิบหายแล้วอย่างนี้ประตูก็ทะลวงแน่ กวนจีไม่ยิงกลับเหรอมันเป็นระบบเกมนะบางทีก็ยิงกลับไม่ได้ รับได้ทำไมอ่ะ
キーパーナイスセーブだ。
มาดิ กวนจิ กวนจิ มาครับ มาแล้ว รีบช้า ชาร์จเดซโซน โอ้โห ไป
強烈な必殺シュート。
แหก บอกเลย วิ่ง ถามว่าทำไมมันถึงแหกแล้วทำไมของผมถึงไม่แหกนะครับเหตุผลส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าไอ้ตัวนั้น
稲妻レジェンドジャパンのキックオフで試合再開です。
มันเป็นทีมของที่ผมฝึกมานะครับผม
ここで試合終了のホイッスル。
มันก็จะอัปเกรดพลังไปด้วยครับ หมดเวลาแล้ว
見事な勝利です。
素晴らしい熱戦でした。
ถ้าท่านผู้ชมสงสัยตรงไหนสามารถคอมเมนต์ถามใต้คลิปได้นะครับ เดี๋ยวผมจะไล่ตอบเลยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม